ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຄລິບເນາະ ຝາກທຸกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานแหน่เด้อ โอเค เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลย วู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาใน mod ของ TikTok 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 มาใน mod ของเกี่ยวกับวันฮาโลวีนกันเช่นเคยนะคะทุกคนก็คือแบบว่าเราทำแบบว่าเกี่ยวกับฮาโลวีนไปแล้วนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันน้อยอ่ะมันยังไม่ได้ใจอ่ะอยากได้แบบเจอตัวอะไรที่มันโหดๆอีกอ่ะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนเราจะมาสุ่มกันนะคะว่าเราจะเจอตัวอะไรนั่นเองอาจจะเจอตัวดีหรือว่าตัวร้ายก็ตามเคยนะคะทุกคนแต่ว่า <laughs> สาธุอย่าให้การได้เข้ามาด้วยเถิดคือหวานแบบทำการปิดเซิร์ฟไปแล้วนะคะทุกคนแบบทำให้หวานสามารถเข้าได้คนเดียวนะคะก็ถ้าการเข้าได้หวานก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ก็ท้อใจจริงๆเลยโดนแกล้งทุกคลิปเลยทุกคนจะเป็น100คลิปแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะ ในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้นะคะทุกคนเฮ้ย มีปราสาทตรงนั้นพอดีเลยอะแต่ว่ามันไม่มีของอะทุกคนคือหวานไปหลายรอบมากแต่มันไม่มีของอะเราต้องไปที่อื่นที่มันมีของเซ ไปแล้วแบบมีแต่พ่อมดแบบยืนแบบง่อยๆอยู่ตัวเดียวเงี้ยไม่เอาไม่เอาเราไปที่อื่นดีกว่า มันยังมีธีมฮาโลวีนอยู่ไหมอะคือแบบคลิปก่อนเราแบบว่าฆ่าซอมบี้มันจะมีวิญญาณหลุดออกมาใช่ไหมทุกคนแบบเป็นซอมบี้ที่มีปีกแล้วก็มีวงแหวนอะซอมบี้เทวดานั่นแหละ ไม่รู้ว่าโมจังเขาออกหรือยังอะ เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าหาฆ่าพวก monster สักตัวเลยแล้วกันแต่ว่าเราจะมาทำดาบกันก่อนนะคะทุกคนถ้าเรามือตีแบบเป็นชาติคงจะไม่ตายนะ เผลอๆคนที่ตายจะเป็นเราด้วยซ้ำ ไป จะเจอตัวอะไรนะทุกคนทุกคนตอนนี้ให้ทุกคนคอมเมนต์มาก่อนนะคะว่าพี่หวานจะเจอตัวอะไรแต่อย่าห้ามแบบว่าขี้โกงด้วยการกอคลิปไปนะคะทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยตอนนี้แบบพี่หวานต้องเจอแบบว่ามนุษย์แตงโมมนุษย์ฟักทองแน่ๆอะไรเงี้ยทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะ ถ้าใครคอมเมนต์ถูกคนนั้นจะได้ใจหวานไงล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรให้อ่ะทุกคนทุกคนหวานแบบว่ามี เรียกอะไรอ่ะ มีแผนว่าจะทำการ live stream อ่ะแต่แบบว่าไม่รู้จะ live stream เกมอะไรหรือว่าคอนเทนต์อะไรดีอ่ะทุกคนช่วยคิดหน่อยนะ แบบอยากทำอย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับ Minecraft อ่ะแต่ถ้าทุกคนอยากดูคลิปเกี่ยวกับ Minecraft อาจจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูนะแล้วหวานจะไปเลื่อนอ่านดูนะคะ เราจะไปที่ไหนกันดีอะ เราต้องหาอาหารก่อนอันนี้คืออะไรวะอุ้ยมันยังไม่สุกอ่ะมันคือชื่อมันคือเบอร์รี่ใช่ไหม ใช่แหละเป็นลูกอย่างนั้นอ่ะเป็นแบบต้นอย่างนั้นอ่ะ มันไม่มีอาหารให้เราจริงๆหรอคือขีดอาหารเราลดแล้วนะ โอ้ย อะไรอ่ะ คุณ ดาบตกลงมาจากท้องฟ้าเหรอ เฮ้ย ดาบฆ่าแวมไพร์เฮ้ยดาบฆ่าแวมไพร์อะไรอ่ะ อุ้ยเจ๋ง ดาบฆ่าแวมไพร์แต่มันกินไม่ได้ไหมไม่ใช่กินไม่ได้มันมองอาหารแล้วมันพูดเรื่องกินเฉยเลยคือแต่มันแบบว่า มันใช้ไม่ได้เหรอ มันน่าจะใช้แค่กับแบบว่าพวก แวมไพร์ใช่ไหม แปลว่ามันต้องมีแวมไพร์แน่เลยทุกคน มันเป็นแวมไพร์เนี่ยแต่เมื่อกี้นี่โอ้ยเนาะ มันไม่ใช่ต้นเบอร์รี่ทุกคนมันเป็นต้นแบบว่าพวกพืชผักผลไม้อะไรเงี้ยพวกผัก ดีนะเราไม่ได้ไปไกลเราจะได้แบบว่ากลับมา โอ้แต่ขึ้นช้ามากเลยทุกคน แต่ว่ามันต้องมีแวมไพร์แน่ๆเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนแวมไพร์เฮ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยทุกคนมันจะวิ่งไปอุ้ย อุ้ยทุกคนหูเยอะมากอุ้ยทำไมมันทำหน้าอย่างนั้นน่ะมันสั่นคองึกงึกงึกเลย อุ้ยไม่รู้ล่ะแต่กลัวขอกลัวก่อนได้ไหม ขอกลัวได้ไหมอุ้ยทุกคนได้มันสั่นคองึกงึกงึกเฮ้ยใครอะ นักล่าแวมไพร์เฮ้ยนักล่าแวมไพร์เหรอ อุ้ย อุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยเราตามเขาไปดีกว่าเผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ มาช่วยแล้วค่ะเมื่อกี้มันมาเยอะไปหน่อยก็เลยตกใจ ตอนนี้มาช่วยแล้วค่ะมาก็มาสิ ก็มา เดี๋ยวทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะอุ้ยอุ้ยทุกคนอาหารเราก็ไม่หิวเราต้องตายแน่เลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนขอ save เลือดตัวเองก่อนแล้วกันนะเพราะว่าหลอดอาหารก็ไม่หิว เฮ้ย ขอกินก่อน เดี๋ยวไปช่วยไม่เป็นไรคุณเก่งอยู่แล้ว เอาหมดแล้วเหรอ สวัสดีค่ะเมื่อกี้เขาจะไปช่วยแต่ว่าไม่ไหวก่อน เป็นไรไหมสาวน้อยไม่เป็นไรค่ะสบายมากเหมือนจะไม่โดนกัดนะคิดว่านะเพราะไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย มาทำอะไรดึกๆอ๋อหนูแบบว่ามาทำแบบว่าคอนเทนต์เอาชีวิตรอดอะค่ะแบบว่าเอาชีวิตรอดในป่าคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูไม่รู้เลยอะมันมีแวมไพร์อะแต่ดีนะที่หนูได้ดาบนี้มาหนูไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาจากไหนอยู่ดีมันก็ตกมาจากท้องฟ้า แต่ก็มันฆ่าแวมไพร์ได้จริงๆแหละถึงหนูจะไม่ได้ฆ่าสักตัวก็เถอะ เด็กสมัยนี้ไม่รู้เรื่อง ก็หนูไม่รู้นี่นะหนูนึกว่ามันเป็นเขาปกติอะไรเงี้ยแบบนึกว่าจะมีแค่แบบพวกซอมบี้แบบแปลกๆแต่ไม่คิดเลยว่าจะมีแวมไพร์อ่ะ แต่แล้วคุณลุงอยู่แถวนี้ตลอดเลยเหรอคะคือแถวนี้มันเป็นแวมไพร์เยอะเหรอคะถึงมีนักล่าเนี่ย ว่าแต่ดาบนั่นหรือว่าเธอจะเป็นแวนเฮลโอ้ไม่ใช่ค่ะ หนูบอกว่ามันตกมาจากท้องฟ้านะคะหนูก็เลยเก็บมาก็ไม่รู้เหมือนกันมันมาจากไหนแต่ก็ แต่หนูก็สามารถเอาไว้แบบว่า <laughs> ป้องกันตัวค่ะ คุณนงเจ้าคือเหรอคะมันอาจจะเป็นของลุงก็ได้เพราะว่ามันดาบเหมือนกันเลยดูสิ ไม่อ๋อโอเคค่ะ งั้นเจอกันนะคะคุณลุง ช่วยฉันล่าราชามันหน่อยราชาแวมไพร์เหรอ มีด้วยเหรอ มันใส่หน้ากาก มีด้วยเหรอราชาแวมไพร์เฮ้ยอันนี้มันเริ่มน่ากลัวกันไปไหมอะ มีอุ้ยมีโอ้โหปืนด้วยเหรอ ลูกโม่ทุกคนเอาไว้แบบว่ายิงใส่มันโอ้เจาะกะโหลกมันเลยหรือเปล่าเนี่ยแบบทะลุหัวใจเลยไหม งั้นได้ปืนแล้วอันคุณลุงพอจะมีอาหารแบบติดตัวบ้างไหมคะคือหนูไม่มีเลยอะหนูหิวมากเลยอะ รู้เปล่าแวนเฮลกินอะไรไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้อะเขากินอะไรเขาน่าจะกินข้าวเหมือนคนปกติอย่างนี้หรือเปล่า อะไรอะ กล้วยเหรอ <laughs> แวนเฮลกินกล้วยเหรอ โอเคค่ะอย่างน้อยก็ได้กินแหละขอบคุณมากนะคะ แล้วเราต้องเริ่มล่าจากตรงไหนอะคะคือหนูว่ามันไม่น่าจะอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้นะ มันน่าจะอยู่ในถ้ำที่มันมืดๆหรือว่าอาจจะอยู่พื้นที่ที่แสนจะห่างไกลจากตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อกี้ลูกกระจอกมันเยอะมากเลยอะมันน่าจะไม่อยู่ที่เดียวกันนะ อยู่ทุกที่เลยเหรอแต่มันเป็นราชานะเพราะที่นี่คือถิ่นมันอ๋อใช่เหรออุ้ย ตกใจหมดเลยคุณลุงยิงทำไมอะ ตกใจหมดเลย ถิ่นมันเหรอคือหนูเอาชีวิตรอดผิดที่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ดีนะที่เจอคุณลุงก่อนไม่งั้นหนูแบบตายแน่ๆเลยอะ แล้วหนูต้องระวังตัวยังไงเนี่ยถ้าหนูโดนกัดมาจะทำไงอะหนูโดนกัดมาหนูตายแน่เลยหนูยังไม่อยากพลาดพลักจากแม่นะเธอไปสำรวจทางนั้นได้ค่ะแล้วคุณลุงล่ะคะแล้วเราไม่ไปด้วยกันหรอคะหนูกลัว ไม่ไปจริงๆหรอ กลัวอ่ะอุ้ยอะไรอะตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะตัวมีซอมบี้ทุกคนแล้วก็ ตัวอะไรอะ Breaking News ใช่ Breaking โอ้ยโอ้ทุกคนเอฟเฟกต์การตายได้น่ากลัวมากเลย โอ้มีแขนเหลืออยู่ข้างนึงด้วย โอ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลยซอมบี้บ้า แต่ อันนี้มันซอมบี้ที่อยู่ใน mod อะทุกคนมันไม่ใช่ซอมบี้ปกติวันอยากรู้เหมือนกันว่าซอมบี้ปกติมันยังมีแบบว่ามีปีกอยู่ไหมอะคือมันไม่เจอแวมไพร์เลยคุณลุงเจอแต่ซอมบี้แล้วก็เป็ดหัวลำโพงนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยเป็ดตีแรงมาก โอ้ยฉันได้กินอะไรอะกินกล้วยเหรอหรือว่ากินโตดหนูหรือเปล่า กินกล้วยแหละ นั่นไงไหน อุ้ยนั่นมันค้างคาวไม่ใช่เหรอ อุ้ย งั้นก็ไปเลยสิคะ อุ้ยแต่ทำไมมันหลายตัวจังอะอุ้ยทำไมหลายตัวจังอะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมหลายตัวจังอะอุ้ยเดี๋ยวถูกอยู่ทุกที่เลยเหรอเดี๋ยวหนูจะตายคุณลุงหนูจะตาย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 หนูตายหนูตายแน่ลุงหนูตายแน่ลุงหนูเหลือใจเดียวเหลือใจเดียวเหลือใจเดียว โอ้แล้วอาหารลงเร็วมากเลยอะ โอ้ยหวานน่าจะลืมตั้งค่าแบบ อันนั้นแน่เลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุงโอ้หนูเกือบตายเมื่อกี้ดีนะคุณลุงมาช่วยทัน โอ้ย โอเคมาแล้วค่ะพร้อมเฉิดฉาย คุณลุงใช้ปืนไปแล้วกันหนูจะใช้ดาบ โอ้ยทุกคนโอ้มันเยอะมากเลยโอ้ยทุกคนมันตีแรงมันตีเร็วด้วยโอ้ทุกคนโอ้ย โอ้โอ้โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุงโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะแต่ว่ามันทำไมมันตายยากจังเลยคะโอ้เลือดมันเท่าไหร่คะเนี่ยคุณลุงโอ้ทุกคนมันดำปึกเลยทุกคนโอ้มันเยอะเกินไปไหมทุกคนมันฝูงมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ท้อว่ะอุ้ยท้อเลยอ่ะอุ้ยทุกคนมันตีแรงเกินไปอุ้ยทุกคนโอ้มันตีมันอุ้ยโอ้นี่ก็ทั้งซอมบี้ทั้งอะไรเนี่ยโอ้ยสู้หนูยับเลย โอ้ย โอ้ยขอบคุณนะคะที่โยนให้แต่ก็แบบโอ้มันเยอะเกินไปไหมมันก็ตีแรงโอ้นี่ก็ยิงปืนอยู่นั่นแหละโอ้ย แม่งท้อว่ะ ปืนยิงดีกว่าไหม โอ้ยกระสุนก็มารีเลยตอนนี้เนาะขออนุญาตวิ่งก่อนนะคะทุกคนฮึบ เบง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 อุ้ยดีมากบาซูก้า แต่ ขอทำการฆ่าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมาตุยหลังนะคะทุกคน หมดหรือยังหมดแล้วแหละงั้นขอฆ่าตัวนั้นด้วยแล้วกันเพราะว่าเผื่อมันจะตุยหลังเรา โอ้ทุกคน อุ้ยอะไรอะอะไรอะอุ้ยมาอีกแล้วอะอุ้ยทุกคนมันจะตายจะตายแล้ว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  ตายแน่ ตายแน่ๆเลยโอ้ยมันเจอซอมบี้โอ้ตายแน่ๆเลย ตายแน่ๆขอกินก่อนได้ไหมขอกินก่อนได้ไหม ขอกินก่อนได้ไหม อุ้ยแล้วอาหารมันลดเร็วมากเลยทุกคนนะโอ้ยกินไม่ทัน โอ้ยขอกินก่อนได้ไหมขอกินโอ้ยกูจะตายอีกแล้ว โอ้ย อาหารมันลงเร็วมากเลยอ่ะคุณนักล่าแวมไพร์ เหนื่อยว่ะ เฮ้ยแล้วนี่คือตัวอะไรเนี่ย อ๋อนกนึกว่าแวมไพร์ <laughs> หลอนนะทุกคนเห็นค้างคาวเป็นแบบเห็นนกเป็นค้างคาวเป็นอะไรมั่วหมดเลย โอ้ย อะไรเนี่ยอะไรบ้างก็ไม่รู้ซอมบี้ก็โอ้ยตัวอะไรบ้างก็โอ้ยทุกคนกระตุก โอ้ยเสียงเลยอะบาซูก้าเหรอ โอ้ยคุณลุง น่ากลัวจริงนะเว้ยตกใจเบิร์ดโอ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย อย่ามาใกล้ได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์แล้วมันซอมบี้เยอะจังเลยอะ อุ้ยอุ้ยอู้เอฟเฟกต์การตายน่ากลัวมาก การฆ่ามันเป็นหัวลำโพงอุ้ย คุณลุงมันโดนหนูไม่ใช่อะไรมันโดนหนู <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะแต่อาหารลงเร็วไปมากเลยคุณลุงไม่หิวบ้างหรอคะหนูไม่เห็นคุณลุงกินสักคำเลย แต่หนูหิวมากเลยสิหิวบ่อยด้วย เฮ้ย เช้าแล้วโอ้ยรู้สึกดีใจจังเลยรู้สึกผ่านค่ำคืนเลวร้ายมายังไม่เจอราชามาเลยเจอแล้วเหรอคะเฮ้ยโอ้เดี๋ยวใช่เหรอ คุณลุงเดี๋ยวคุณลุงโอ้อย่าไปใกล้มันอย่างนั้นสิคะโอ้ชาร์จกระสุนก่อนนะคะคุณลุงแป๊บนึงแป๊บนึง ฮึบฮึบโอ้ยคุณลุงคุณลุงเฮ้ยหนูเข้าชาร์จเลยแล้วกัน คุณลุงคุณลุงยิงทุกคุณทุยคุณไม่ใช่หนูมัน ยิงมันสิไม่ใช่หนู ยิงมัน คุณลุง ลุงหนูยังไม่ได้หิวอาหาร เดี๋ยวยังไม่ได้อยู่อาหารแป๊บนึง คุณลุงระวังตัวนะคะแป๊บนึง เฮ้ยตายแล้วเหรอมันตายแล้ว โอ้ย โอ้ยเหนื่อยมากเลยอะ โอ้ยเย่ว่าแต่หนูโดนกัดไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หนูไม่ได้โดนกัดไม่ใช่ ไม่ฟังกันเลย ทุกคนเนี่ยเราอุตส่าห์เป็นคนดีอุตส่าห์รอดมาได้อุตส่าห์ช่วยคุณลุงอะไม่เป็นไรทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หวานแล้วก็คุณลุงด้วยนะคะคุณลุงไม่ฟังเหตุผลเราเลยอะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนอยากให้หวานทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าคลิปอะไรตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะแล้วหวานจะไปไล่อ่านนะแล้วก็อยากให้หวาน live stream เกี่ยวกับเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะอย่าลืมล่ะแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยาฮู